ราชการชัทยาเฮ้ยลุกลีกลิงตลก วันนี้เราไข ลูกความรักตาแม่กุสุมาเอาตาแม่กุสุมาไปนอกรักไขลูกตาแม่กุสุมา
นี่แหละค่ะร้องลิเกอย่างเดียวก็คงไม่ขำนะคะที่เด็ดของลิเกไขรูตามท้องเรื่องผู้ชนะสิบทิศค่ะอยู่ที่การชิงไหวชิงพริบร้องไปด้วยทำท่าใบ้คำไปด้วยนะคะ ก็จะขำตรงท่าทางทำไม้ทำมือแปลกๆนี่แหละค่ะซ้อมกันเองก็ยังขำกันเองนะคะโดยคุณชูศรีคุณนุ้ยโป้งเหน่งและคุณเจเรเชิญยิ้มด้วยค่ะก็ทำให้ชาวคณะเหมือนได้ย้อนอดีตนะคะเพราะมุกเหล่านี้เขาเล่นกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และคุณกวินภพ
เรียกว่านานมากเลย
มากนะคะนานมากเรียกว่าเป็นมุกเด็ดเลยค่ะขึ้นเวทีไหนนะคะเป็นว่าต้องเล่นหมดนะคะยืนยันเลยว่าการจะเป็นตลกเนี่ยไม่ใช่แค่ปล่อยมุกขำๆนะแต่ต้องมีความสามารถรอบด้านค่ะจะร้องเล่นเต้นแสดงก็ต้องดึงดูดคนนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นบรรยากาศซ้อมใหญ่ค่ะพี่โน้ตหรือว่าอาโน้ตของใครหลายๆคนก็มาด้วยนะคะมาช่วยชี้แนะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับงานใหญ่ สามสิบเก้า ปีเชิญยิ้มค่ะที่จะไปย้อนความทรงจำนะตั้งแต่ยุคตลกคาเฟ่จนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็ขยิกขยิกผมจะแบบสาวทำไมไปแบกของแฟนก็ติดเอาผ้าสติที่ไม่ทำกระโปรงแต่เพียงที่โบขึ้นต่อแต่ อยากจะเล่าให้แหลกใจของฉันเฉพาะเวทีตรงนี้เท่านั้นเพราะแล้วกับบ้านที่ได้ที่ที่รักตัวไม่ได้ที่ที่รักตัวไม่เราไม่ต้องให้
ทุกคณะเขาก็เล่นลิเกเล่นลิเกเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างเรื่องสังทองเล่นอะไรเงี้ยแต่คราวนี้
ของเรามีความแปลก
อ่าของเรามีความแปลกซึ่งซึ่งเอ่อมุกลิเกที่มันเล่นแบบทางรีวิวทางเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยเราจะพูดแล้วจะมีคนแปลอะไรแบบเนี้ยใช่มันเป็นแก๊กแก๊กของตลก
ใช่ใช่เหมือนใช้ใช้ภาษาบางคนถ้าถ้า
ภาษาใบ้ภาษามืออ่า
ภาษา บางคนใช้ภาษามือแต่เราใช้ ใช้สำเนียงพูดออกมา
อืม
ด้วยคำสุดท้าย
คำคำแปล
พี่เขาจะทิ้งคำสุดท้ายไว้ให้เราแปล
อืม
เอาง่ายๆนะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเอออย่างนั้นจะไปอย่างเงี้ยกูสุมาอย่างเงี้ยเราก็จะแปลผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปอันนี้บอกดีๆหน่อยถ้าจะดูสนุกสนุกจริงๆดูเต็มๆต้องไปดูในงานคอนเสิร์ตต้องบอกว่าที่มาของมุกไขรูเนี่ยมันก็คือเรื่องผู้ชนะสิบทิศ
อืม
ตอนจะเด็ดเข้าเมืองแปรแต่ตัวสำคัญที่สุดในเรื่องก็คือตัวไขรูซึ่งพี่รับบทโดยพี่ชูศรีนั่นเองเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเปิดเรื่อง
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างในในมุกไขรูเนี้ยมันจะมีความกระชับฉับไวและก็มันและก็สนุก
พวกเราเป็นคนขายขำอาจจะเป็นตลกที่ขำขื่นอาจจะมาหัวเราะร่าน้ำตารินในบางช่วงแต่หัวใจของเราเนี่ยยังศรัทธาคนดูพวกเราอยู่ไม่ได้นะครับศิลปินทุกแขนงถ้าคนดูไม่รักทำไมเราอยู่มาได้ถึงสามสิบเก้าปีเรากราบหัวใจกราบคารวะความดีของคนดูทั้งประเทศขอบคุณมากครับคอนเสิร์ตอันนี้เหมือนกับจะแสดงให้รู้ว่าเราไม่ลืมพระคุณคนไทยทั้งประเทศเป็นคอนเสิร์ตกราบหัวใจคนไทยจริงๆครับสามสิบเก้าปีเชิญยิ้มครับ
I started the show. We started the
แหมเพลงนี้ดูจะตรงเลยนะคะ ชีวิตบางทีก็ไม่ค่อยขำนะนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงแกขายขำเป็นอาชีพแล้วค่ะ แต่บทเศร้าก็น้ำตาสั่งได้อย่างเมื่อสักครู่เลยนะคะอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะ สวมบทเป็นตัวเองในวันที่เผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ ย้อนไปประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนั้นเพื่อนร่วมก่อตั้งคณะเชิญยิ้มนะคะเสียชีวิตที่คาเฟ่ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้อาเป็ดและอาโนตเนี่ยเกือบถอดใจทิ้งฝันเลยค่ะ จนได้อาเดอดอกสะเดาเข้ามานะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นี่เลยเป็นอีกโชว์ใหญ่นะคะเล่าเส้นทาง สามสิบเก้า ปีของคณะตลกแถวหน้าค่ะ ตั้งแต่วันที่ล้มจนถึงวันที่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งโชว์ทุกชุดนอกจากหวังส่งแรงบันดาลใจแล้ว ก็ยังอยากเสนอภาพของศิลปินตลกที่ต้องมีความสามารถอย่างนี้เลยนะคะ ดนตรีไทยนี่เล่นกันได้แทบทุกประเภทเลยนะคะ ก็มีมือระนาดเป็นหลุยเชิญยิ้ม ส่วนคุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มเล่นกลองทัด และคุณกระรอกเชิญยิ้มมาสายเครื่องเป่าสากลค่ะ
คือจริงๆแล้วตลกเนี่ยมันมาจากหลายอาชีพนะหลายอาชีพอย่างผมมาจากนักดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างหลุยเนี่ยเขาเคยอยู่ลิเกมาอยู่แล้วอย่างจุ๊บจิ๊บเขาก็มีความสามารถทางทาง
โขน
ทางเอ่อทางโขนทางดนตรีทางเขาอยู่แล้วครับมันต่างคนก็ต่างเอาความสามารถที่เคยเคยมีประสบการณ์กันจากส่วนตัวแล้วก็มาเล่นจนมารวมกันทุกวันนี้แหละครับ
แล้วบางคนมีอ่ะอย่างผมตีระนาดได้ก็จะหามุกที่เกี่ยวกับระนาด
พอแล้วเอาจิ๊บเลย
อ่าอ่าเขาพูดอยู่
ยังไม่จบเลย <laughs> บางคนถ้าอ่ายัง <laughs> เลยลืมเลยผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อพูดถึงถ้าผมถ้าผมตีระนาดได้ผมก็จะหาพยายามหามุกที่เกี่ยวกับระนาดมาเล่น
เอาตลกหลาย ๆ ท่านนะฮะที่เก่งทางด้านดนตรีนะครับ ก็มาระดมกันว่า เฮ้ยเราจะเอาเพลงนี้มาเชื่อมกับเพลงนี้เอาเพลงนี้มาเชื่อมแบบนี้ และให้มันเป็นรูปแบบของโชว์จริง ๆ ที่ perform บนเวทีที่คนดูเป็นเป็น theater อะไรประมาณนี้ครับ
ในแต่ละช่วงแต่ละตอนใน สาม ชั่วโมงกว่าบนเส้นทางของ สามสิบเก้า ปีเชิญยิ้ม มันจะมีทั้งอย่างที่บอกยังเห็นฉากแรกนะครับยังไงก็น้ำตาน้ำตาไหลหยุดไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอีกสัก ห้าสิบ ปี ผมก็ถ้ายังอยู่ ผมก็ต้องน้ำตาซึมถ้าเห็นประโยคนี้หรือเห็นเสียงปืนที่ดังขึ้นมา แล้วเพื่อนเราล่วงลงไปต่อหน้าต่อตา คือมันเป็นภาพจำที่ผมผมมัน memory อยู่ในสมอง มันเหมือนเจาะเวลาหาอดีตย้อนกลับไปเมื่อไหร่น้ำตาก็ไหลเมื่อนั้น รุ่นแรกช่วงผมนี่ลำบากแสนเข็ญยากเย็นจริงๆครับร้องไห้ไม่รู้จะร้องไห้กันยังไง
ร้องไห้หลายครั้งแล้วพี่เนาะ
ไม่รู้จะเสียใจกันยังไง
พี่สรายุทธพี่หนุ่มแล้วต่อไปก็ต้องร้องไห้อีก
ครับ ครับ ยังยังพี่ยังอยู่พี่เลยยังไม่อยู่
เขาไม่ได้อยู่ในตระกูลเรา
ยังโอ้ยพี่เด๋อยังอยู่อีกเป็นอาทิตย์เชื่อเหอะ
ยัง
ท่านยังทัน
ยัง
เนี่ยค่ะแซวกันสนุกกันนะคะ แค่วันซ้อมก็เต็มไปด้วยบรรยากาศพี่น้องค่ะ รุ่นใหญ่บางคนนี้อาจจะหายหน้าหายตาไปนะคะ เพราะว่าหมดยุคแล้วก็เล่นไม่ไหวอายุมากขึ้นค่ะ ต้องหาธุรกิจส่วนตัวรองรับนะคะ แต่ว่าการหวนกลับมาเล่นตลกเพื่อเวทีนี้โดยเฉพาะก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนความพร้อมนั้นใกล้เต็มร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตนะคะ สามสิบเก้า ปีเชิญยิ้มจากคำเชิญเล็กๆ สู่รอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมคะ จะแสดงคือ หนึ่งถึงสาม มีนาคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะคะ